พระศรีสกยติรกคีรี หรือหลวงพ่อ ประจำ ศาลาวัดถ้ำพระผาป่อง ได้อัญเชิญขึ้นมาปี 2533 จากข้างล่างขึ้นมาข้างบน ใช้เวลาอัญเชิญขึ้นมา แค่ 30 นาที เมื่อปีพ.ศ. 2533 เนี่ยเราจะมองเห็นทางลาดชันอย่างนี้ลุกสมัยก่อน ยังไม่มีถนนหนทาง ยังไม่มีถนนหนทางลัดขึ้นมา ครูบาอาจารย์หลายองค์หลายท่าน มาเห็นพระแล้วก็ทางที่จะขึ้นมาบอกว่าประมาณ7 วันถึงจะขึ้นมาได้นะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะว่า แต่พอจริงๆแล้ว30 นาที 30 นาทีเท่านั้นเป็นสิ่งอัศจรรย์ หลวงพ่อท่าน ได้ขึ้นมาบนถ้ำวัดถ้ำพระผาป่องมีความสูง ของ ภูเขานี่ ประมาณ200 กว่าเมตรนะ จากถ้ำลงไปถึงตีนเขานี่500ระยะทาง500 เมตร ครึ่งกิโล แต่ความสูงของภูเขาในประมาณ200 กว่าเมตร ประมาณ250 เมตรประมาณนี้แหละ แล้วก็ขึ้นมาอย่างอัศจรรย์ คนที่มาร่วมงานในวันนั้น พอเห็นภาพหลวงพ่อขึ้นภูเขา คนอยู่ข้างๆ เกิดความตื้นตันใจร้องห่มร้องไห้เกิดความปิติ ด้วยความปิตินะคนจำนวนมากวันนั้นก็หลายเรียกว่าหลายร้อยพอสมควร คงจะ อาจจะ เป็นถึงพันหรือเกินพันในวันนั้น ปี 2533 เดือนตุลาคม ได้อัญเชิญหลวงพ่อขึ้นมาวันที่ 10 ตุลาคม ปี 2533 นะเป็นสิ่งอัศจรรย์จริงๆบนปล่อง ที่องค์หลวงพ่อประทับอยู่เป็นปล่อง มองจากข้างบนลงมาในปล่องจะเหมือนกับรอยพระพุทธบาทนะ เป็นรอยพระพุทธเหมือนรอยพระพุทธบาท ขนาดใหญ่ แต่เป็นปล่องนี่แหละเป็นที่มาของวัดถ้ำพระผาป่อง นะ ท่านประดิษฐานอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ปี 2533 แล้วก็มีการสร้างดอกบัวเป็นแท่นที่ประทับท่าน ปี 2538 39 ช่วงนี้แหละ ปี 2538 39 ได้ ทำดอกบัว ทำดอกบัวแท่นฐานดอกบัวเป็นที่ประดิษฐานท่านในศาลาใหญ่หลังนี้ศาลาที่สร้างต่อออกมาจากถ้ำนี่ หมดเงิน แต่สมัยนั้นก็ประมาณเกือบ20 ล้าน 18-19 ล้าน เป็นอาคาร2 ชั้นครึ่งนะ2 ชั้นครึ่ง ปูด้วย กระเบื้องหินอ่อน ปูด้วยกระเบื้องหินอ่อน สร้างด้วยความทุลักทุเล ศาลาหลังนี้สร้างใช้เวลาอยู่4 ปีนะ ใช้เวลาสร้างอยู่4 ปี ลูกกรงนะเป็นลูกกรงหินแกะสลักนะลูกกรงหินแท้แกะสลักแต่ละลูกละลูกสั่งแกะจากอำเภอเขาวง นี่เป็นปูด้วย กระเบื้องหินอ่อน และมีพญานาคลายของลาว ทุกเสา ศาลาหลังนี้ สร้างเสร็จปี 2540 2540 ใช้เวลาสร้างอยู่4 ปี กว่าจะ เอาสิ่งเอาของขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมา ก็ ถุงปุ๋ย ขนาดถุงปุ๋ยก็แบ่ง4 ส่วน แล้วก็เอาปูนแบ่ง4 ส่วนใส่ถุงปุ๋ยนั่นแหละเคลื่อนทยอยขึ้นมาก็สร้างศาลาหลังนี้เสร็จ เป็นที่ประทับของหลวงพ่อ พระศรีสกยติรกคีรีหลวงพ่อวัดถ้ำพระผาป่อง ท่านใดที่มาก็มากราบขอพรท่านใดที่ บนศาลาชั้น2นะนี่แหละที่ประดิษฐานท่าน ท่านมาด้วยความอัศจรรย์ จากเขาว่า7 วัน ใช้เวลาขึ้นมาเพียงแค่30 นาที ท่านขึ้นมาถึงที่ถ้ำเลยเป็นสิ่งอัศจรรย์จริงๆนะ นี่หลวงพ่อ พระศรีสกยติรกคีรีความสูงท่านก็ประมาณ เกือบ3 เมตร ประมาณเกือบ3 เมตรความสูง หน้าตักท่านนี่ก็ประมาณ2 เมตรนะประมาณ2 เมตร หน้าตักท่านประมาณ2 เมตรใหญ่อยู่นะองค์ใหญ่ องค์ใหญ่นะญาติโยมนะ เอาท่านที่เข้ามาเนี่ยคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ให้มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากทุกโศกโรคภัย คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ประสบผลสำเร็จ ในสิ่งพึงปรารถนาโดยเร็วพลันโดยเร็วพลันด้วยกันทุกท่านทุกคนสาธุสาธุ